ตายแล้วอดัมลืมนาฬิกาที่บ้านนะครับ กี่โมงแล้วครับ What time is it?
It's nine o'clock.
โอ้โหทำไมตอบได้ครับ แสดงว่ารู้เรื่องใช่ไหมครับ
ฟังรู้เรื่องครับ เคยเรียนมาครับผม
อ๋อ เก่งมาก อันนี้ไม่ไม่ใช่เก่งธรรมดา นี่คือเก่งเก่งแท้เลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้อดัมถามพี่เจนะครับว่า what time is it ซึ่งแปลว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะครับ พูดตามอดัมด้วยนะครับ What time is it นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ What time is it ตอนนี้กี่โมงนะครับ What time is it แล้วพี่เชษตอบว่าไงครับเมื่อกี้อ่ะ
It's nine o'clock.
ซึ่งแปลว่า
เก้าโมงเช้า
ถูกต้องนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่เชษตอบมาว่า it's nine o'clock ซึ่งแปลว่าตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงนะครับ ถ้าจะตอบอาเรื่องเวลาก็เริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า it is แต่ก็พูดรวมกันเป็นคำเดียวก็ได้ครับ it's ตามด้วยจำนวนเลขนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า o'clock นะครับ เช่น it's nine o'clock ก็แปลว่าตอนนี้เก้าโมงนะครับ ซึ่งคำว่า o'clock มักจะพูดเป็น o'clock นะครับ แทนที่จะออกเสียง o ก็จะออกเสียงว่า a เช่น it's nine o'clock นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้ เจ็ดโมงก็จะตอบว่า it's seven o'clock นะครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาอดัมออกเสียงก็จะออกเสียงว่า o'clock นะครับ ไม่จำเป็นต้องออกเสียง o'clock ก็ได้นะครับ It's seven o'clock ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงนะครับ It's seven o'clock เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเวลาบ้างนะครับ It's four o'clock ก็แปลว่าตอนนี้ สี่โมงนะครับ It's four o'clock ลองพูดตามอดัมด้วยครับ It's four o'clock ตอนนี้ สี่โมงนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมอยากจะตอบสั้นกว่านี้ก็ตัดคำว่า it กับคำว่า is ออกไปเลยนะครับ แล้วพูดว่า four o'clock หรือ seven o'clock หรือ nine o'clock นะครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษก็พูดว่า it's nine thirty นะครับ ลองพูดตามผมนะครับ It's nine thirty ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ ถ้าเก้าโมงสิบห้านาทีก็จะบอกว่า it's nine fifteen นะครับ It's nine fifteen ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วถ้าชาวต่างชาติมาถามพี่เชษฐ์นะครับว่า what time is it แล้วสมมุติมันคืออ่าสิบโมงเช้าก็ตอบได้ว่า it's ten o'clock แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนเศษนาทีนะครับ สมมติอ่าสิบโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็ต้องตอบด้วยอ่าคำว่า it's ตามด้วยจำนวนเลขนะครับจำนวนชั่วโมงนะครับ ตามด้วยอ่าจำนวนนาทีนะครับ เช่น it's ten fifteen ก็คืออาตอนนี้ สิบโมงสิบห้า นาทีนะครับ ในการตอบแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า o'clock ก็ได้นะครับ
โอเคครับ
โอเค ตาท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ลองพูดตามอดัมด้วยนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับ พูดตามเลย It's ten fifteen ตอนนี้ สิบโมงสิบห้า นาทีนะครับ It's ten fifteen. It's five twenty ตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบ นาทีนะครับ It's five twenty ตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบ นาทีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้ามีเศษนาทีก็เริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า it's ตามด้วยจำนวนชั่วโมง แล้วตามด้วยจำนวนนาทีนะครับ ง่ายๆนะครับ อีกประโยคหนึ่งที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันก็คือประโยคว่า Do you have the time?
Do you have the time?
อ่าซึ่งแปลตรงตัวว่าคุณมีเวลาไหม แต่ความหมายก็คือคุณทราบไหมครับว่าตอนนี้กี่โมงนะครับ ความหมายเดียวกันกับประโยคว่า What time is it นะครับ สรุปแล้วถ้าดำถามว่า Do you have the time? ความหมายก็คือคุณทราบไหมครับว่าตอนนี้กี่โมงนะครับ แล้วพี่เชษทราบไหมครับว่าตอนนี้กี่โมง Do you have the time?
It's nine o'clock.
อ๋อ it's nine o'clock ตอนนี้เก้าโมงนะครับ โอเคท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามอดัมด้วยนะครับ Do you have the time? อีกครั้งหนึ่งนะครับ Do you have the time? คุณทราบไหมครับว่าตอนนี้กี่โมง
On the stage, I rage and I'm rolling.
We're not balling, a shot calling. We take it back to the days of yes, y'allin'. We're holding on to what's golden.
On the stage, I rage and I'm rolling.
Yo, melancholy, mundane, saute the hot flame, big rings, fat chains, they all quest for the same. No name, huge fame, strictly new to the thing. We stay true to